ครับก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก็อยู่ผมนะครับรายการ Mr. Ball Gamer ครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการเข้าเซิร์ฟแบบเป็นทีมนะครับทีมยังไงนะครับงง IP ครับ ไปลุยกันเลยนะIP นะครับตามผมนะครับ TM นะครับเขียนนะครับจุด LVSD นะครับจุด NET นะครับแบบนี้ครับชื่อครับตั้งมั่วๆไปเลย GA รูปมาไปนะครับกดปั๊บอ๋อถ้ามันขึ้นอย่างนี้ไม่ใช่ครับของผมมันจะขึ้นอย่างนี้เพราะว่าผมมีอยู่แล้วนะครับนี่ มันจะขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับนี่แบบนี้เลยนะครับคุณกดเข้าไป แล้วนะ โหลดแป๊บนี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้ครับ วิธีสมัครนะครับก็ เดี๋ยวสอนคลิปหน้าครับวิธีสมัครอันนี้ทำไมกระโดดได้วะ เฮ้ยอ้าวงงกระโดดได้ช่างมันนะครับ ไม่ใช่พ่อกูไอ้ทุยนะมั่ว ก็เซิร์ฟแป๊บก็เซิร์ฟนี้อ๋อฮะอ๋อโห ผมจะยังไม่เล่นผมอยู่ทีมแดงหรือเปล่าน่าจะทีมแดงหรือทีมน้ำเงินวะ ผมอยู่ทีมอะไรเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมอยู่ทีมสีอะไรเนี่ยสีอะไรสีอะไร เสียงไม่ให้ดู แป๊บลองพิมพ์ดูมันจะขึ้นสีไหม ผมอยู่สีแดงนะครับนี่ จริงๆอยากอยู่สีฟ้าแต่เสือกอยู่สีแดงช่างมันนะครับ สีแดง4สีฟ้า4สีเขียว4คนแล้วนะ โอเคครับ บ๊ายบายครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ก็ก่อนที่จะไปครับก็อย่าลืมกดไลค์ครับแล้วก็กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของ Mr. Ball Gamer คนนี้นะ ก็กดไลค์เถอะหรือว่า Subscribe นะครับให้เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ